โอ้ยโอ้ยเว้งแท้
โอ้คารวะท่านเปา
สวัสดีพี่น้อง เป็นยังไงสบายดีกันหรือเปล่า
ไม่สบายจะมาดูคุณเรื่อง
โอ้ยปอบกินสิ้นนี่ก็ได้ถามข้าวพี่น้อง
โอ้เป็นการทักทาย
บ้านท่าลาดแม่นบ่
บ้านทารัก
เออ
บ้านยายแป๋ว
นี่
<laughs> บ้านยายสา
บ่เอิ้นแต่ป่ากินเนาะทั้งนี้
บ่อื่นแล้วผู้ข่อยมานั่งกินอะไรวะหมู่บ้านสาวน้อยมาหอดก้อนปฐมอีก
ไปมุดเอาใส่ก็ได้ป่าไหมเมื่อคืนมึงปฐมด้วยเลยจ้ะ
รถมารับสาวน้อยมาหอดอีกก้อนรถมาตกปฐมอีกเอา
ปาด
จะมาติดตั้งห้านเรียนก้อนเพิ่นละไปวันเนี่ย
เอาคือว่าตั้งรถ เออซอยกันเฮ็ดบุญพี่น้องคนละหาละสิบ
เออ
มีหน่อยใช้หน่อยมีหาใช้หาว่าไป
เพิ่นว่าใส่หน่อยดอกเอฟซีสาวหน่อย
คนว่าได้ใช้หน่อยแล้ว
จ้า
ใช้ไปพี่น้องผู้ใดนั่น
ไป
โอ้ยคนก็มาจากโคราชพุ่นล่ะ
เอามายังไงเนี่ย
เอาก็มานี่แหละว่าความบุญเพิ่นเนี่ยล่ะ
มาเอาบุญน้ำพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ท่านพระอาจารย์ทวี
นี่
หลวงพ่อเจ้าวาด
เออมาจากโคราชพี่น้องเออมาหาผัวคอยนั่นล่ะ
เอาคือสิมาไก่เนี่ย
อยู่โมซี่เนี่ยได้ผัวกูก็บ่อยู่ไก่เลย
บ้านเนี่ยนะมูซี่เนี่ยนะผัวเจ้าซื้อว่าจังไหน
เออ ผู้ใหญ่โย่
เอาที่ไหนเฮียพ่อโย่สิ
แม่น
หมู่บ้านข่อยอยู่น้ำเล่าหมดมือข่อยก็บ่เห็นเจ้าจ้ะน่ะ
บ่เห็นจังไหนคนบ่ทันได้มาหอดเนาะ
เจ้าเฮียพ่อโย่สิ
เออเออ
โอ้
นี่น่ะเมียผู้ใหญ่โย่เบิ่งหน้าไว้ซะแล้วมักว่าของแปลกน่ะนั่งรถมากก็โอ้ยจะมันยากมันซ่า
อยากยังกันนักกระดอ
สมัยตะกี้นี่ขับรถเองอยู่ดอกพี่น้อง
ทำไมสมือคือว่าขับมันน่ะ
บ่ขับดอก
หูตาฝ้าฟังที่เถ่าแก่แล้ว
โอ้ได้เกี่ยวกับหูตาฟ้าฟัง
ตาได้ตาถั่วที่บุญน่ะ
กูหุนหวยตำรวจตั้งด่าน
ผมหวยเพิ่นยัง
ตั้งย้ำไหนเอินตะกูกินเหล้านี่ล่ะ
เพิ่นเอิ้นว่าจังไดเดี๋ยวนี้
ยายดื่มเหล้าไหมไม่ได้ตั้งด่าน
เดี๋ยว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 ยาย
ก็เลยว่า ฮะ
มื้อนี้สมองเจ้าเป็นยังไงกับมื้อนี้
จับเป็น
คือน้ำหยังบ่เดี๋ยวนี้
เป็นแม่มันมาจากแต่หัวค่ำบุญแต่กูมาจอดรถเป็นวุ่นวุ่นไม่ไหวจังไหน
ว่ามันคือน้ำว่ามันคือน้ำผู้เสียขาวๆกางเกงดำหมดเดียว
ใช่น่ะอันโอ้อันนั้นสมาธิดีอยู่ <laughs> เออเออขอบคุณหลายๆนะพอเด้อเออหลังจากตำรวจตั้งด่านเพิ่นก็เลยเอิ้นกูเข่าข้างทางยายไปตรวจเที่ยวหน่อยพะนะ
เอาเสื้อไปอย่างเหี่ยว
แต่ว่ามันสิเล่นเราให้กูกินคือว่าคือจังถาม
มื้อนี้ร้านค้าร้านขายพี่น้องว่าตั้งอยู่นี่สี่มือห้ามือแล้วเด้
ได้
หลายผู้แล้วมื้อนี้เป็นมือสุดท้ายอีกตั้งหากไปได้พูดจะเป็นห่วงพี่น้องไปเลยร้านค้าร้านขายมือ
มือสุดท้ายมันสิขายของดีอยู่
ขายของดีซะที่หมู่บ้านคนเขาเจ้าอยู่กันใส่ร้านนั้นเดี๋ยวมันพัง
เป็นยัง
สุกกันใส่เลยแล้ว
ขายไม่ได้เลย
หวายขายมาได้เลย
โอ้ไม่ใช่หมดสิบอกเด้อท่านเด้อร้านค้าเอ้ย
บอกเพิ่นไปครับมาอยู่นี่เห็นบุญหาเมื่อแล้ว
บ่ต้องมาตั้งอยู่นี่เมิดมือเมิดขึ้นเจ้าขนของกลับเดี๋ยวนี้เลยกันคอยบอกสูตร
มันเคียงพี่เคียงน้องแม่นว่าพี่น้องพี่น้องก็จะได้เก็บแบบสะดวกสบายแล้วก็เบิ้งหมอลำน้ำกันเลย
แม่ ติดป้ายทุกร้านเลยคือกันหมด
ขึ้นป้ายบอกเลยครับแม่ค้าร้านค้าร้านขายฟังให้ดีไงหมดสิบอกแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
อ่า
ติดไว้ว่า
โรงทาน ฉันว่าเหมือนเตะปากอีหมอดรถ กูเนี่ยแหละไปเข้าแถวก้อนหมู่
มาคักเนาะ
เออ
ไปมาเที่ยวเที่ยวอยู่มือนี่ไปมาจะไปต่อคิวมาได้กับท่าน
ผู้หนอก
บ่เกินผู้เชื่อหยังกันนะ
ไปยืนเข่าของน้ำอยู่ทั้งหลังไม่ใหญ่นึงก็ยืนขาอยู่คือกันเพิ่นจูดผู้อยู่หันพอดี
แต่ตึมๆอยู่ว่าในนั้น
แล้วพอเอิญผู้แหม
บ่เอิ้นผู้เอิ้นหยังกัน
พระตะผู้ขึ้นตึ้ม อุ้ยหี ก็เลยว่าเอาคนทั้งนี้เขาไม่ได้เอิญผู้คือบ้านกูตัว
โอ้ยก็สิเอิ้นอยู่คือกันนั่นล่ะหาบอกก็สิเป็นบางคนดอกเอิ้นแนวนั้นน่ะ
หรือเราตื่นเตี๋ย
เออ
สมัครเฟซไปแต่ก็ก่อนเหรอพี่น้องโอ้พระท่านบอกสู่ฟังยายนางรถทั่วมาตะมั่งมาบอกน้ำใจ ยายนางรถทั่วมาหิวเข่ากับหิวมาล่องบ้านไอ้นี่ล้นสังนี่
เออ
พอจะล่องเสร็จแล้วปุ๊บมาลวงของเซเว่นยายก็บอกคืนแล้วว่าเซเว่นเพิ่นสิมีมอเตอร์ไซค์ขายแล้วซุมือเนี่ย
โอ้ยบ่มีดอกจะไปหาบ่ตัวจีบตัวแดงแล้วตัวเว้ย
มี
มีแตะเหิง
อีนั่งน่ะมันถามขายให้กูอยู่ไปซื้อของกองมาให้มันคิดเงินมันถามขายมอเตอร์ไซค์
ถามมาจากไหน
ยายเวฟไหมมันว่า ก็สิแม่นเวฟร้อยแต่แต่แต่ตัว
เจ้าตอบว่าวางได้ปะเนี่ย
คนเล็กไม่ว่ายายขี่ก็เป็นหรอกลูกเอ้ยขี่เป็นแต่จักรยานก็เถอะ
โอ้ยอันเพิ่นถามน่ะเพิ่นถามว่าโอบบ่โอบบ่
ว่าลูกบ้านกูเอิ้นหมกหมอก
โอ้ยจะมาบ่รู้
คือว่าว่าจัง ยายหมกไหมคือว่าว่า
เออก็สิซื้อมาบ่ดอกเว้ย
เล่นเฟซจุมือนี่จังหูข่าวเข้าต่างประเทศกับหูเนี่ยพี่น้องเท่าปันนี่ก็เล่นเฟซเป็นลูกหลานสมัครให้บางสองเดือนที่แล้ว
โอ้
สมัครปุ๊บคนก็หัดเคลียร์เล่นเสร็จแล้วเคลียร์ไปเคลียร์ไปเบิ่งข่าวเบิ่งตัว ไปเห็นโพสต์นึงคนโพสต์ว่าพ่อเขาตาย
เออ
สิแสดงความเสียใจจักสิเฮ็ดจังไหน ยกนิ้วโป้ให้ซะแล้วไปเยี่ยม พ่อมันตายเยี่ยม
แล้วคนคนนั้นยังอยู่ไหม
ว่าลูกคือกัน บัดนี้เคลียร์ไปอีกบัดนี้เคลียร์ไป ไปเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงรับสมัครออดิชั่นศิลปินนักร้อง
เออ ป้าน
ยายก็เลยอยากมาสมัคร
เห็นแต่เหิงไรยาย
เมื่อนี่แหละ
เขารับสมัครตั้งแต่เดือนมิถุนา
เอากูหัวก็เติมเน็ตดิ
จนนี่มีผู้สมัครสี่ห้าหกร้อยคนจนได้เห็นหมอลำสองวงเหรอครับ
ว่า
สาวน้อยแพงและสาวน้อยระเบิดโจสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองอีกอย่างหนึ่งคนรับตั้งแต่สิบสี่สิบห้าครับ
ยันนี่แหละสิบสี่
อายุดิ
พ่อสอกู
เท่าไอแก่แล้ว
จากขอบคุณค่ะลูกโอ้ยลูกเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
ลูกมันว่าหล่ะ อ่าเป็นตะออมใจผี
เฮ้ยลูกคนละมันลูกหนูได้เลย
ออมใส่ผีที่แซ่บ
แม่นี่คิดเป็นตัวติดแต่ไหนหน่อยที่ก็กล้ามาอีกในประเทศนี้
มาคือเขาอะล่ะ ได้ความสามารถหลายร้องเพลงก็เป็น
เราเพลงกับเพลงขอฟังเพลงกันสนาม
เอาเพลงมา
เออ
ไว้ได้จ้า เสียคอยนะลูกพี่น้องเอ้ยไม่ยายมอด ยายมอดโคราชนะ ยอมรับโดยดีว่า มีเมียแล้วเคยรักไม่แน่วแน่ ไม่แปล เปลี่ยนผัน เมื่อมาเจอเธอ เก็บไปเพ้อจนใจไว้ วัน ลงเออเอาออกไปเนี่ย เอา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 นิ้วให้
เอาไม่เจ้าคุณแม่นี่ไม่ไปบ้างไหม
โอ้ย แล้วเช้าก็จัน
เท่าก็ที่เท่า
ผู้ใดเอาไม้กูลงสัก
เอาไม่ยังเมื่อเจ้าสูงผู้ดังงานใจขาดของเราออกก็ได้นี่
เอาขึ้นเลยกูสัก ย่านจะกูได้ดีหรือลงสูง
เออถ้ามาเสียงเสียงดีเสียงคือคือ